ครับผมสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรา มีรถไถน้อยนะฮะมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถ คูโบต้านะครับ บี สองสี่หนึ่งศูนย์นะฮะ คันนี้นำเข้านะครับเป็นรถประกอบญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ ข้อดีก็คือประกอบญี่ปุ่นทั้งคัน นะฮะ สภาพสวยๆเลยครับเป็นรถเสียไรอ้อยนะฮะ ครับเสียไรอ้อยเลิกกิจการครับผมเลย เราก็เลยเอามาได้มานะครับอุปกรณ์จะได้ตามภาพนี้เลยนะครับก็จะมีเป็นโครงดันโครงกันใบอ้อยแล้วก็โรตารี่จอบหมุน ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า เซนนะฮะเข้าร่องอ้อยได้สบายมากนะครับ ท่านใดต้องการเอาไปใช้งานในไร่อ้อยนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังนะฮะดูครับสภาพเครื่องสวยๆเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีเลยฮะครับระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกติ นะครับผม คันนี้ได้พวงมาลัย power ด้วยนะฮะ พวงมาลัยเป็น power แล้ว นะครับ สองสี่หนึ่งศูนย์ครับ เจ้าของแกว่าแกซื้อมา หลายแสนอยู่ครับ ซื้อป้ายแดงมาเลย เมื่อ สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ คันนี้ได้ใบซื้อขายนะฮะเอกสารใบซื้อขายไม่ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ อ่าเดี๋ยวลองให้ช่างเราขับให้ดูนะครับลองระบบต่างๆมีโครงการอ้อยเรียบร้อยครับ ครับผม ลองลองพี่โอก่อนช่างยกยกห่างยกห่าง ทำไม่เคยขับนะฮะยกห่างทางนู้นทางนู้นทางนู้นทางตาลนี่ยกห่างทางนี้ อ่านั่นแหละดังสุดเลย นี่ครับ อ่าพี่โอเปิดครับเปิดครับยกก็เปิดครับ นี่ครับพี่โอทำงานได้ปกตินะครับ ครับ จอบหมุนสภาพสวยๆเลยนะฮะ ป่าพี่โอพ่อ อ่าถอยหลังถอยหลัง ไฮยังเข้าไฮเข้าไฮไฮ เข้าเข้าเกียร์ไฮนี่โลใช่ป่ะ
ไฮ
อ่าเข้าไฮอ๋ออ๋อมันมีเกียร์ อ๋อเกียร์ถอยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไฮกดให้สุดตามกดให้สุดไฮกดให้สุด เอาเอาวิ่งเออเอาวิ่งวนหนึ่งรอบวิ่งวนเนี่ยรอบ วิ่งวนเลย วิ่งวนเนี่ยรอบ นี่ครับ นี่ครับผมก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับพวงมาลัย power เลยนะฮะ ได้สภาพตามรูปแบบนี้เลยครับผม เดี๋ยวเช็คระบบส่งเพลาให้ดูนะครับ เข้าโลเข้าโลหนึ่งโล เออครับ เข้าเข้าสองเข้าด้วยสองเข้าที่ไหน ไปรูปต่อฮะ อ่าโอเค ดูดูเพลาหน้านะครับผมทำงานได้ปกตินะฮะดูครับ ซ้ายครับหมุนซ้าย อ้าวโอเค นะครับ พอพอ พอถอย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  พอพอถอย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  นี่ครับผมนะฮะ ท่านใดต้องการเอาไปใช้งานนะครับ ในไร่อ้อยนะฮะ คันนี้เหมาะมากครับ เราขายอยู่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับผม นี่ครับ สองสี่หนึ่งศูนย์นะครับเก่านอกโอ้ยขอโทษฮะใหม่ไทยครับใหม่ไทยเก่าไทยนะฮะคันนี้ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะครับ ไปถึงก็เติมน้ำมันทำงานได้เลยไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วนะครับ เราก็ถ่ายคลิปกันสดๆเลยฮะไม่ได้บอกกล่าวกันล่วงหน้านะครับผม ก็เลยต้องบอกว่าจะเอายังไงนะฮะจะเดินหน้าถอยหลังอะไรประมาณนี้ครับผม เชือก ดูครับ เอาตามมองเห็นชั่วโมงไหมกี่ชั่วโมงแล้ว มองเห็นป่ะเช็ดหน่อย
โอ้
อ่า
แน่นนะ
เท่าไหร่
เก้าร้อย สิบสอง
ฮะ เก้าร้อยสิบสองชั่วโมง อ๋อเก้าร้อยสิบสองชั่วโมงนะครับเปิดฝาโปร่งเครื่องหน่อยเปิดฝาโปร่ง อ่าบิดอะไรมั้ง บิดเออ บิดอะไรบิด อ่า หัวรุดเลยเหรอเออบิดแล้วยก อ๋อครับผมแบตเตอรี่ก็ใหม่นะครับนี่แบต สาม เค ใหม่ๆเลยนะฮะ เครื่องดีมากนะครับ ไม่ไอไม่ดันนะครับ เครื่องอันนี้สามสูบนะครับผม เครื่องสามสูบ นะครับน้ำ น้ำปกตินะครับ ไม่เคยรื้อเครื่องไม่เคยซ่อมอะไรเลยนะครับคันนี้เจ้าของบอกมาใช้งานน้อยมากนะครับ ถ้าจะสนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ อ่าปิดได้ด้านฟ้าปิด ติดต่อสอบถามได้นะครับราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท จะส่งให้ฟรีนะครับผมถ้ารับเองลดได้นะครับ สองสี่หนึ่งศูนย์ครับ ประกอบนอกทั้งคันนะครับคันนี้ นะครับประกอบนอกทั้งคัน ให้ตรงให้ตรงก่อน อันนี้ไอ้ไอ้อยู่บนปะ อ่ะครับผมเดี๋ยวช่างเราปิดก่อนนะฮะ อยู่บนอยู่ล่าง รุ่นนี้ก็ไม่เคยใช้ซะด้วย
อยู่ตรงช่วงนี้ก็ได้ครับ
อ่าอ่าอ่าลง ติดขาปะ บิดบิดต้องบิดล็อกต้องบิดล็อกกันไหมหมุนก่อน เออ
อ่า
เข้ายัง
เรียบร้อยครับ
นี่ครับผมแหม่สวยๆครับสวยๆเดิมๆเลยนะฮะสีสันเดิมๆเลย สภาพ เครื่องเกียร์ท้ายเดิมๆเลยครับผมใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทจะส่งฟรีครับผมคันนี้เอกสารใบซื้อขายนะฮะ เนื่องจากว่าเจ้าของไม่เอาเล่มมานะครับซื้อเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้วไม่ไม่ไม่เอาเล่มมานะครับ นะครับผม สนใจก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับเบอร์โทรศัพท์ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามและรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ